เป็ดเชิญยิ้มสูญเสียอีกครั้ง คุณพ่อวัย เก้าสิบสาม ปี เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงวันบันเทิงนะคะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณเป็ดเชิญยิ้มด้วยนะคะ ที่ล่าสุดช่วงเช้าวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้นะคะ ทางโรงพยาบาลปิยเวชค่ะ ได้แจ้งว่าคุณพ่อได้เสียชีวิตแล้วนะคะ โดยคุณพ่อของเป็ดเชิญยิ้มนะคะ เข้าโรงพยาบาลรักษาโควิด พร้อมคุณแม่เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ และคุณแม่ก็เพิ่งเสียชีวิตไปวันที่ สามสิบ มิถุนายนค่ะ และล่าสุดนะคะ เช้านี้ ห้านาฬิกาสี่สิบสองนาทีนะคะ ของวันที่ เก้า กรกฎาคม คุณพ่อได้เสียชีวิตไปอีกคนหนึ่งนะคะ ทางด้านอาเป็ดก็ได้เล่าให้ฟังนะคะว่า อาการของคุณพ่อเมื่อสองวันก่อนเหมือนจะดีขึ้น ฝ้าในปอดลดลง แต่คุณพ่อนอนคว่ำไม่ได้ ปอดที่อักเสบจึงฟื้นฟูได้ไม่เต็มที่ ต้องให้ยาในการรักษา เมื่อวานหมอโทรมาปรึกษาครอบครัว เพราะคุณพ่ออาการทรุดลง และมีภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดเพิ่มขึ้น เกล็ดเลือดต่ำ ภาวะหายใจออกซิเจนลดถอยลง หมอไม่แนะนำให้ใส่ท่อช่วยหายใจ เพราะเสี่ยงสูง ญาติญาติไม่อยากให้คุณพ่อเจ็บแล้ว ปล่อยให้หลับไปดีกว่า ก่อนคุณพ่อจะหลับไปอย่างสงบ สำหรับคนในวงการบันเทิงนะคะ อย่างเช่นด้านโยงเชิญยิ้มค่ะ ก็ได้โพสต์ภาพคุณพ่อของอาเป็ดเชิญยิ้ม พร้อมแสดงความอาลัย ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวพี่เป็ดเชิญยิ้ม ที่สูญเสียคุณพ่อไปอีกคน หลังจากเพิ่งจะเสียคุณแม่ไป รวมไปถึงเพื่อนพี่น้องในวงการตลกอีกหลายคนค่ะ ที่โพสต์แสดงความเสียใจกับเป็ดเชิญยิ้ม